ติตุลาออนไลน์ by ครูเรืองค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ เมื่อตะกี้นะคะ คุณครูเรืองได้ยินเสียงเพลง เด็กๆ ได้ยินเสียงเพลงเหมือนคุณครูเรืองไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเรืองก็จะมาสอนเกี่ยวกับดนตรีนั่นเองค่ะ ค่ะ หน่วยการเรียนการสอนเรื่องดีดสีตีเป่านั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเรืองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีก็คือการสีนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าประเภทของเครื่องดนตรีนั้นการสีนี่มีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้เครื่องดนตรีไทยที่เกี่ยวกับการสีนะคะ ก็จะมีซอด้วง ซอสามสาย ซออู้ วิธีการเล่นใช้มือจับที่คันโยก และใช้สีที่สายซอค่ะ ตัวอย่างการเล่นซอด้วงค่ะ ซอสามสายค่ะ ต่อมาเป็นซออู้ค่ะ เรามาดูดนตรีสากลกันบ้างค่ะที่เกี่ยวกับการสี อย่างเช่น ไวโอลิน เชลโล ดับเบิลเบส ใช้ในการสีเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูเครื่องไวโอลินกันบ้างค่ะ คือการสีนั่นเองค่ะ การสีเชลโลค่ะ การสีดับเบิลเบสค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของดนตรีไปแล้วนะคะ ก็คือการสีนะคะ เด็กๆจำประเภทดนตรีเกี่ยวกับการสีได้บ้างไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเราเรียนเกี่ยวกับการสีไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำใบงานกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานวันนี้กันเลยค่ะ
ใบงานวันนี้นะคะให้เด็กๆเรียนรู้ตัวเลขหกและจำนวนหกให้เด็กๆเขียนเลขหกตามรอยเส้นปะและระบายสีมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ